สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง lightyearvlog กับ Buzz อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เปิดคลิปด้วยภาพสวยๆ จากร้าน Molly Alley ร้านไอศครีม Non Dairy Plant Based แคลอรี่ต่ำ No Cholesterol ที่ดีต่อใจ คนรักสุขภาพ มีทั้งหมด ห้า สาขา ใครสนใจก็search เข้าไปดูใน Google แล้วก็ตามไปชิมกันได้เลยครับ หลายๆ คนเวลาที่เดิน shopping mall ต่างๆ โดยเฉพาะ Terminal ยี่สิบเอ็ด ทั้งสุขุมวิทและพัทยา อาจจะเคยเห็นเจ้าเอเลี่ยนตัวสีเขียวๆ แบบนี้นะครับ มันจะอยู่คู่กับร้านขายของแฟชั่นต่างๆ น่าเข้าไปเดินดูเดินเลือกของมากๆเลยครับ ด้วยสีสันที่สะดุดตาแล้วก็ของน่ารักกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลย แต่น้อยคนที่จะรู้จักชื่อร้านแล้วก็รู้ว่าร้านนี้ขายอะไรบ้างนะครับ วันนี้บัสจะพาทุกคนมารู้จักร้าน Pink Pvssy บน Market Street อิสตันบูลชั้น สาม Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกกันครับ ต่อด้วยการพาไปกินร้านโยชิโนยะในวันที่ห้างเงียบๆ ตามสถานการณ์โควิดที่เพิ่งจะมีการเปิดประเทศ ตามด้วยการพาไปผัดข้าวผัดกระทะร้อนที่ร้านสไตล์ Japan teppanyaki ที่ร้านจียอน themall งามวงวานกันครับ และปิดท้ายด้วยการพาไปซื้อทุเรียนร้านลับที่บัสซื้อประจำ แอบบอกว่าเด็ดมากๆเลยครับ แล้วก็จะทิ้ง location ไว้ที่ description box ใต้คลิปนะครับ ทุกคนจะได้ตามกันไปอุดหนุนได้ครับ ไปครับ ตามไปชิม ตามไปชมกันเลยครับ Pink Pvssy ร้านขายของแฟชั่น หมวก กระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้ากางเกง กระโปรง ผ้าคลุมไหล่ที่คาดผม กิ๊บติดผม อุปกรณ์ประดับตกแต่งต่างๆ ที่สดใสมีสไตล์ แล้วก็ที่สำคัญมีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งหลายสาขานะครับ ในห้างสรรพสินค้า แล้วก็ในร้านค้าออนไลน์อย่าง Shopee แต่ว่าของพวกนี้มันสนุกตรงที่เราได้มาเลือกที่หน้าร้านใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ขอบอกว่าของแต่ละอย่างนั้นราคาถูกมาก เหมือนเราได้ไปเดินสำเพ็งหรือประตูน้ำยังไงอย่างนั้นเลยครับ พวกตุ๊กตา เครื่องเขียน แก้วน้ำ กระบอกน้ำเก็บความเย็น accessory ที่ใช้คู่กับเจลหรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์เขาก็มีนะครับ เดินเพลิน กระเป๋าเบาได้ง่ายๆเลยครับ
ชาเขียวอร่อย
หลังจากที่เราเดินที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด กันทั้งวันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วต้องเติมพลังนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านโยชิโนยะนะครับ ก็ นี่เลย เมนูเยอะแยะมากมาย เราเลือกสั่งข้าวหน้าเนื้อนะครับ แล้วก็จะมีชุด combo ด้วยนะ เป็นข้าวหน้าไก่เทอริยากิ แล้วก็หน้าเนื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมนูวันนี้กันว่าเป็นยังไงครับ เดินมาเจอร้านเค้กอร่อยๆ อย่าง Secret Recipe นะครับ เขามีโปรโมชั่นทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ซื้อเค้กชิ้น สอง ชิ้นแถม หนึ่ง ชิ้นฟรีครับ ใครที่จดจดจ้องจ้องเค้กร้านนี้อยู่ บัสแนะนำให้พุ่งตัวไปวันจันทร์และวันพฤหัสเลยครับ คุ้มแน่นอน ส่วนคัพเค้กตอนนี้ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีโปรโมชั่นทุกสาขานะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดก่อนได้ที่ Facebook Secret Recipe Thailand ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จียอนนะครับ ถ้าเกิดออกเสียงผิดขออภัยนะครับ วันนี้ก็เป็นแบบอาหารแบบผัดๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่อันนี้เป็นออเดอร์พิเศษจากทางร้านนะครับ ทาโร่ทอดกรอบ นี่คือยากิโซบะนะครับ เนื้อเห็นไหมโอ้ยมีมีกุ้งด้วย น่าจะรวมนะ มีปลาหมึกด้วย รวม โอ้ น่ากินมากเลย นี่มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ด้วยนะ <coughs> แล้วก็สไตล์เราคือปนกันไปหมดเลย เกี๊ยวทรงเกี๊ยวซ่าก็ปนกันไปเลยอ่ะไม่ต้องสนใจหน้าคนผัด เนี่ยดูสิ ดูหอยสิ นะ หอย มา ว่าเราก็อาหารมาอีกสองอย่างเนาะ นี่ น่ากินไหม น่ากินไหม เนี่ยน่ากินไหม เอาลงเลยแล้วกันนะ ลง นี่คือวิธีการลงที่ถูกต้องนะครับ คว่ำไปทั้งชามเลยแบบนี้ เห็นไหม หมดเกลี้ยง อ่ะ ผัดจ้าใครสนใจก็ตามกันมาได้นะครับ ที่จียอน เขามีหลายสาขามากเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้ง description ไว้นะครับ ดูสิ อันดับแรกต้องให้ไข่มันสุกก่อนนะ มันมีไข่อยู่ข้างล่างเห็นไหม นี่นะ นี่นี่ ถามว่าชีวิตปกติเคยทำอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ มากินข้าวนอกบ้านก็ เออ ต้องลงมือทำซะหน่อย ร้านนี้ก็ดีครับ ทำให้เราได้มีกิจกรรมกับคนในครอบครัว หรือว่าจะมากับเพื่อนก็ได้นะ แฮปปี้ นี่ต้องเอาแบบเนื้อเนี่ยให้มันโดนความร้อนไปก่อน อย่างนี้อย่างนี้ เรากลัวไม่สุกใช่ไหม นี่มาโดนความร้อนไปก่อน หมูเอยเนื้อเอย อย่างนี้ เริ่มติดกระทะแล้วล่ะ นี่ พ่อครัวหัวป่า แล้วก็เอาทุกอย่างรวมกันผัดด้วยเกี๊ยวซ่าด้วยโคนมีซุป ไหนซุปมิโซะนะกินมา มีซุปด้วย ใครชอบความชุ่มฉ่ำก็ซุปเทราดลงไปเลย น่ากินเนาะ อ่า ถามว่าดูออกไหมว่าสุกหรือยังฮึดูไม่ออกเหมือนกัน เอาให้แบบว่ามันหายแดง นะ น่ากินแล้วเนี่ย ไม่ ความเข้าไปเลยอย่างนี้ ผัดจ้าผัดกันต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผัดต่อผัดต่อ นี่
อันนี้แบบนิ่มนะ
อืม
อ๋ออันนี้พอดีหรอกอันนี้นิ่มไปแล้ว เท่าไหร่ครับอย่างนี้
หมอนทองนะ
รูปโลอามัน อ๋ออันนี้แปดขีดแปดขีดก็สี่ร้อยสามร้อยแปดสิบสามร้อย สามร้อยแปด
ปกติเป็นคนกินทุเรียนแบบนิ่มๆครับ วันนี้มาหาทุเรียนนิ่มกินเนาะ แล้วก็ไม่ได้ชอบกินหมอนทองนะ กินชอบกินชะนีมากกว่า มาดูร้านนี้ขายดี อยู่แถวงามวงวานนะฮะ ได้แล้วทุเรียน เห็นไหมฮะ ปกติเนี่ยชอบกินทุเรียนนิ่มๆ ไม่ชอบกินแข็ง บอกแล้วว่าชะนีกับหมอนทองเนี่ยชะนีอร่อยกว่า หวานกว่า นิ่มกว่าด้วย แต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ จริงไหม แต่ว่าจากที่เห็นวันนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เริ่มทยอยเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยกันเยอะแล้วนะครับ ที่เห็นหลักๆเลยก็จะเป็นคนญี่ปุ่น คนเกาหลี แล้วก็คนจีนนะครับ ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยเริ่มคึกคักมากขึ้นนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะครับ เราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดๆไปครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย